ปัดเถอะขอตัวคูณเยอะๆแล้วกันนะคะ ขอสวยๆนะจ๊ะแปะจ้วงมันเข้าไป จ้วงที่หนึ่ง นี่แน่มังกรออกมา โอ้โห สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะ กับเกมอะไรเนี่ย เกม fortune king jackpot ค่าย jili กันนะจ๊ะทุกคน วันนี้เราพกทุนมาแบบมินิมอลมินิใจนะคะ 500 บาท วันนี้เรามาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วง จะได้กำไรกลับบ้านไปหรือเปล่าเรามาชมกันนะคะทุกคน เข้ามาแล้วก็สามารถปรับกระสุนวันนี้เราเริ่มต้นที่ bet 2กันก่อนเนาะ ใช้โหมดล็อกเป้าเหมือนเดิมนะคะทุกคน สายขี้เกียจก็กดนะจ๊ะ เราขี้เกียจทุกวันนะจ๊ะ แต่ก็มุ่งที่จะเข้ามาเนาะ อ่ะ ไปกันต่อนะคะ เอามาเสี่ยงโชครุ่นรับตัวคูณไปดีครับ มาวงแรกขอเป็นอะไรอะหยุดดิหยุดหยุด อ้าวได้ไปต่อนะคะ ถ้าขึ้นลูกศรสีทองแบบนี้เราจะได้ไปต่อในวงที่2นะคะทุกคน ถ้าได้ลูกศรสีทองอีกก็จะไปต่อวงที่3เลิศนี่มาวงที่3มา ก้อนทองมาเลยลูก สวยๆอ้าวอย่างนั้นนี่สวยงาม เลิศเลิศเลิศ ดีงามมาก สวย นี่2 บาทเอาเรื่อง1,300เป็นไงล่ะหวานเจี๊ยบ มาแสบคอหมดแล้วนะจ้าโอ้โห bet 2เอาเรื่องมาก โอ้ยแป๊บเดียวกำไรขึ้นมาเป็นพันแล้วเด้อว่าไม่ได้ขออนุญาตอัพไปสักนิดนะจ๊ะขึ้นมา bet 5กันแล้วตอนนี้เราจะไต่ระดับ bet ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนค่อยๆปั้นไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เอาใครเอาแปะไปวะ เฮ้ย อ่ะไม่เป็นไรนะจ๊ะ นี่แน่นี่เขาเรียกปลาอะไรเนี่ยสีฟ้าสีเหลืองเขาเรียกปลาอะไรนะ ไม่ใช่นีโม่อะเฮ้ยของใครของใคร อ้าวนางเงือกไม่ใช่ของเราเหรอไม่ใช่ของเพื่อน อ้าวตอนนี้อาแปะของเราเริ่มตัวคูณใหม่นะจ๊ะ ถ้ามีการยิงใครได้ไปแล้วนะคะทุกคนตัวคูณเขาก็จะเริ่มใหม่เริ่มต้นที่100นะคะไปจนสูงสุดถึงตัวคูณเขาจะถึง300กันเลยเด้อ มาแข่งมาร่วมมาชิงกันเลยนะคะทุกคนมาสอยกันได้นะคะนี่นกมาได้ของใคร อ้าวได้นกฟินิกซ์มาสวยงามมากลูกเอาดีๆเอาดีๆมา นี่แน่ ไปกันต่อสว่านนะจ๊ะมาดี โอ้สว่านเหรอเมื่อกี้ไปเอาแรงๆลูกพุ่งไป นี่ไปโดนหัวแปะนุ่นไป อ้าวอ้าวอ้าวเร็วๆเร็วๆหมดเราจะไปโฟกัสที่อาแปะนะจ๊ะตอนนี้ตัวคูณจะถึง300แล้วเร็วๆยังไม่ทันชาวบ้านชาวเมืองเอ้า355แล้วนะคะตอนนี้ เปลี่ยนโหมด lucky แล้วตอนนี้อ้าวรับมา690ถือว่าสวยอยู่นะจ๊ะแบบนี้ มันต้องอย่างนี้สิ มา โอ้โหเสียงโครมคามน้องแมวฉันเล่นอะไรอีกแล้วขออภัยในเสียงนะคะทุกคนโอ้ย มา เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย ไปกันต่อนะคะทุกคนตอนนี้ เรา อะไรดี อ้าวไปกันต่อนะจ๊ะทุกคนไปเรื่อยๆเลย นี่นกฟีนิกซ์ผ่านมาแล้วก็ล็อกเป้ามันไปดี เอา กำไรหดแล้วนะคะตอนนี้ลงมาเรื่อยๆเราไม่ยอมนะจ๊ะเราไม่ยอมอ้าวอย่าบอกแน่ๆมันได้คูณ103เนี่ยเอาช่างเราไหม ของเรานี่แหละจ้าลัคกี้นะจ๊ะโอ้โหตัวคูณ103จะแบ้นะคะทุกคนปัดเถอะขอตัวคูณเยอะๆแล้วกันนะคะขอสวยๆนะจ๊ะแปะจ้วงมันเข้าไป จ้วงที่หนึ่ง นี่แน่มังกรออกมาโอ้โหจ้วงเล่นไปได้ มา อีกอ้ายได้ปลามา เฮ้ยปลาคาร์ฟเหรอ มานี่1,200แล้วทุกคนตัวคูณมาโอ้ยลัคกี้ออกไปก่อนเกะกะจริงๆนี่ได้ปลาอีกแล้วทุกคน ลัดลัดลัด ไปอีกมาอีก ปลามาอีกมังกรก็ได้อ้ายปลามาอีกแล้วเอ้ยขอมังกรหน่อย นี่แน่โอ้โห ตัวคูณมาลูก อ้าวไม่เป็นไรนะคะตัวคูณไม่ได้รับมา 1,815 บาทก็สวยอยู่นะจ๊ะทุกคนเป็นยังไงล่ะนี่แจ็คพอตกำลังพุ่งนะคะตอนนี้ที่ขึ้นอยู่ตัวเลขที่กำลังรันอยู่กลางหน้าจอของเรานะจ๊ะก็จะเป็น แจ็คพอตของเกมนี้นะคะมีให้ด้วยกันถึง3ตัวเลยมี mega jackpot แล้วก็ major jackpot แล้วก็ mini jackpot นะคะทุกคนสามารถเข้ามาร่วมชิงแจ็คพอตกันได้นะจ๊ะเพื่อคนไหนนะคะที่สนใจอยากมาร่วมลุ้นแจ็คพอตกับเรานะคะก็สามารถ add ไปที่ MAX9 ได้เลยนะจ๊ะทุกคนครั้งแรก100 บาท100 บาทนี้ก็สามารถนำมาทำกำไรต่อยอดกันได้เลยนะจ๊ะรับรองว่าไม่ผิดหวังกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะแจ็คพอตก็กำลัง run กำลังวิ่งกันเลยโอ้โหขอสักทีเถอะ มาไปกันต่อนะคะทุกคน นี่แน่เอ้าไม่ได้อะไรเลยใครเอาไปแล้ว โอ้โห อ้าวได้ฉลามทองมานะคะนี่500อุ้ยเยอะนะ ไปกันต่อไปกันต่อ ไปไหน อ้าว มาแล้ววงล้อตัวคูณนะจ๊ะมารุ้นรับกันอีกฉันเคยโอ้ยตะเลิดคูณ60เองโอ้โห ไม่ได้ไปต่อวงที่2นะคะทุกคนรับมา300นะคะรอบนี้ไม่เป็นไรจ้ามาขอลัคกี้สักหนึ่งรอบ ขอเหอะ ได้ค้อนปูมาซะแล้วทุบมันแรงๆได้ไหมนะ เอา เท่าไหร่วะ มาพัน โอ้ย830ถือว่าได้อยู่อ้าวกูกลับไปสุพรรณบ้านเกิดแล้วไม่ใช่นะคะทุกคน มาไปกันต่อ ไปกันต่อไปแล้วไปเลยมาเหอะ เขาเอาไปอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะคะทุกคนกำไรเราขึ้นมา 4-5 เท่าของทุนที่เราพกมาวันนี้แล้วนะจ๊ะทุกคน ถือว่าได้อยู่เนาะวันนี้ก็กลับบ้านแบบสวยๆงามๆนะจ๊ะ แนะนำให้เพื่อนๆตั้งเป้าหมายในการเล่นแต่ละวันนะจ๊ะทุกคน พึงพอใจก็ออกไปก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่นะคะ มา เล่นอย่างมีสติแต่อย่าให้สติครอบงำนะคะ ครอบงำมา เล่นอย่างมีสตินะคะอย่าให้อะไรใดๆในโลกมาครอบงำป้าไปกันต่อนะคะทุกคน super bomb ได้เท่าไหร่เมื่อกี้ลืมดูเลยเห็นไหม มาจ้ามา เอามายากมาเย็นเนี่ยนะโอ้โหใส่กระสุนนัดละ5ไม่ได้แต่เพื่อน my friend บ้านอื่นก็คือ ยิงได้แบบง่ายดายจะเป็นลม อุตส่าห์แบบว่ายิงสุดใจเนี่ยดู เพื่อนๆคนอื่นเขายังยิงหลักสตางค์อยู่เลยของเราต้องกระสุนนัดละ5ก็ถือว่าไม่เบานะจ๊ะขอสวยๆมาลุ้นตัวคูณกันนะคะทุกคนดอกนี้ มาจ้า ได้ไปต่อนะคะถ้าโดนลูกศรตัวสีทองนี้เราจะได้ไปต่อนี่วงที่2มาแล้วไปวงที่3ไปเลยอ้าวเลิศสวยสวยสวยไปนี่ขอสวยสวยโลทองมาดิ มา คูณ250นะคะทุกคนถือว่าสวยอยู่นะจ๊ะรับมาสวยๆ1,250นะจ๊ะวันนี้เราก็พอแค่นี้เนาะทุกคนทุนแบบปลาล่ำปลาเหลือมากเลยนะคะทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะแล้วเจอกันอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ